สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องแนนซี่นะฮะน้องนนท์น้องมิกนะครับวันนี้มาอุดหนุนนะครับผมร้านน้องแนนซี่นะครับมากินยำนะครับ
ชอบชื่อมากเลย
วันนี้เรากินยำชุดใหญ่เลยครับผมมีหลายอย่างนะฮะวันนี้จะยำอะไรให้พี่บ้างนะ
อันนี้ยำผลไม้ปูม้า
มีสตรอเบอรี่นะครับผมแล้วก็ปูม้า แล้วก็มะม่วงนะครับผม
จานหน่อยค่ะ ขอหนึ่งจานค่ะ
<laughs> ออเดอร์เยอะนะครับผมรีบทำนะครับเราสั่ง3ออเดอร์นะฮะคุณผู้ชม โอ้ยรู้สึกว่าจะแซ่บมากเลยนะฮะ น่ากินไหม
สีสดมากเลย
น่ากินมาก
แต่ถ้าพูดว่าน่ากินกว่าพี่เกมทำนี่ได้ปะ
โอ้ยนะ
<laughs> อร่อยกว่าพี่หรือเปล่าแล้วนะ
มันต้องมาบ่อยๆไง
เฮ้ยเกมพี่เกมต้องอร่อยกว่าอยู่แล้ว
เห็นไหม เทไปเลย นี่
จะล้นไหมจะล้นไหม
หวานก็นะเนี่ย
เสร็จแล้วครับผม
อืม
หวานเจี๊ยบ
ใส่น้ำตาลปี๊บไปกี่ถุง
หนึ่งเมนู
เฮ้ยสตรอเบอรี่น่ากินมากเลย
เอาให้หมดเลยนะ
ตอนนี้หน้าหนาวไงสตรอเบอรี่เริ่มออกสู่ตลาดแล้วนะครับเราก็ได้มีสตรอเบอรี่กินแล้ว นี่
ฤดูสตรอเบอรี่มาแล้ว
ใช่อันนี้น้ำมะนาวสดๆเลยนะครับคุณผู้ชม
บีบเมื่อกี้
แล้วก็มีหมูยอนะครับข้าวโพดพร้อมกุ้งพร้อมนะครับผม
นี่เสร็จแล้ว
ไป เสร็จหนึ่งเมนูแล้วผมพร้อมเสิร์ฟนะครับผมเสิร์ฟแล้วต่อไปเป็นเมนูอะไรเอ่ย
ต่อไปเป็นปูม้า
ยำปูม้านะครับผม แดดส่องแม่ค้าแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
แม่ค้าแบบต้องทำร้านใหม่แล้วแดดส่อง
<laughs>
<laughs> หรือว่าแบบนี้อุ่นดี
อุ่นดีค่ะ
โอ้ไอ้ดูขอใส่น้ำตาลปี๊บดู
<laughs> ไหน
โอ้โห
โอเคแม่
ไม่
อย่างนี้
ค้ารู้
ถูกปากถูกปาก
รู้ใจรู้ใจ
แม่ค้ารู้
บอนน
ว่าเราชอบหวานนะครับ
อ่ะ
ยังน้อยกว่าเสีย
<laughs> ยังดีกว่า
นะ
เสียครึ่งถุง
อ๋อที่อูหูนี่คือน้อยใช่ไหม
บ่ได้หลายนะน้อย
ตายแล้ว ตายแล้ว
พี่เกมนี่รู้สึกว่าจะประมาณ
แม่ค้า
ค่ะ
หน้าหนาวนี่ขาดอะไรหรือเปล่าขาดความอบอุ่นหรือเปล่า
นิดนึงค่ะ
นิดนึงใช่ไหมมิก แม่ค้าขาดความอบอุ่น
อ๋อผมก็นอนกับเขาทุกคืนอะ
ฮะ
<laughs>
ตายแล้ว
ได้แล้ว ความลับแตกวันนี้ครับคุณผู้ชม
แทนที่ จะโปรโมทแม่ค้าหน่อยตายเลย
<laughs>
นอนทุกคืนเลยนะ
ให้นนดูด้วยเพราะว่าจะได้เอาไปทำเป็นช่องของตัวเองได้หัดยำ
ยำนะคะ
ทำ
ทำยำ
จำสูตร
จำสูตรไว้
พี่ไม่ใช่หลายพี่กะ
แม่ค้าทำอร่อยมาก
อันนี้เพชรไหนเนี่ย
มีคนกลัวเผ็ดนะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็ซิมแม่ค้าบอกว่าใส่น้อยใส่น้อยใส่น้อย
มีคนกระซิบมาแล้ว กระซิบมาแล้ว พี่อย่าเผ็ดนะ
แม่ค้าเขาชอบเด็ดชอบเผ็ดตัวเองไม่ชอบเผ็ดได้ไง
ใช่
อันนี้แบบเข้มข้นมากเลยครับทุกคน
โอ้ย
มันไม่เปรี้ยว
แบบน้ำปลาร้าแบบนัวมากเลยอ่ะ
หอมมาก
ขอแบบน้ำปลาอีกหน่อย
ใส่ไปเลยครับตามใจแม่ค้า
มันไม่
ตอนนี้เราต้องรีบนะครับผมเพราะว่าออเดอร์เยอะ
ค่อยนัว
เออ
ใช้น้ำปลาร้าวันหนึ่งประมาณ10
ต้องทันออเดอร์
ขวดนะครับผมออเดอร์เยอะมากเลย
ดูไปน้ำลายแตกไปอ่ะพี่เกม
หิว
ใส่ปูม้าแล้วนะ
อื้อหือ
อันนี้พิเศษไปเลยเนาะ
พิเศษปูม้าไปเลยเหรอ
หมดเลยก็ได้
โอเคใส่เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ
หรือว่าแม่ค้าจะแบ่งไว้ขายก็ได้
ไม่ไม่ไม่
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
นั่นแหละเพราะเรากินกันหลายคน
อืม
อ่า
<laughs> เรากินกัน3คน
อือหือ
นี่อันนี้ผักอะไรครับ
ผักชีฝรั่งค่ะ
ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยเหมือนกันไหม
ผักชีไปเรื่อยคล้ายๆกันอะ
เหมือนกัน
ใส่แครอทด้วย
เหมือนกันแหละ
คล้ายๆบอกอะ
เพิ่มสีเพิ่มสี
น้ำลายไหล หิวแล้วนะครับเนี่ย โอ้ย
เออดูแม่ค้าจนง่วงเลยอะ
อันเลยค่ะ จานค่ะน้องมิก
พี่ว่ายังไม่เผ็ดหรอกมั้งใส่พริกอีกนิดนึง
ไม่เผ็ดหรอก
เดี๋ยวไปเจอยำผลไม้เผ็ดนะ
ไม่แดงเลยเนี่ย
ฮะอ๋อมันไม่แดงอยู่แล้ว
มันต้องใส่พริกเพิ่มอะไรเงี้ย
โอ้โหไอ
ใส่ปะใส่ปะใส่ปะ <laughs> เนี่ยใส่ไง
เผ็ดอยู่นะ
เผ็ดไหม
อันนี้เผ็ดเดี๋ยวเอายำไอ้นี่ให้น้องเขาไม่เผ็ดแล้วกัน อันนี้มันแบบ
แต่เรากินเผ็ดไงพี่เกมนะ
เออ นั่นแหละปูม้ามันต้องเด็ดๆนะครับผม
ใช่
ได้ยินเสียงซีดแล้วค่ะ
ไม่เผ็ดมันไม่นัวนะฮะปูยำปูม้ามันต้องเด็ดๆเผ็ด
ซีดนอกจอ อืมใช่
ๆโอเค
เสร็จแล้วนะ
ใส่ข้าวโพดด้วยข้าวโพดไม่ใส่เลย
ใส่ข้าวโพดด้วย
สีเลยนะ <laughs> ให้เป็นสีเหลืองหน่อย
ลืมลืม
โดนแซวนิดแซวหน่อยนี่ลืมเลยอะ
ลืมไหมคะ
ลืมเลยอ่ะ
ใส่มะนาวเปลือกมันด้วยสีเขียวด้วย ตอนนี้ <laughs> สั่งแม่ค้าละ
ลูกค้าหิว
สั่งแม่ค้า
อยากใส่อะไรอีก
นั่นแหละเอาใส่สามกีบ
อยากใส่อะไรอีกบอก
ใส่อีก
เนี่ยวันเนี้ยไอ
นั่นแหละโอเคเอาเลย
วันเนี้ยแม่ค้าเจ๋งเจ๊งแน่
<laughs>
<laughs> เจ๊งเลยเหรอ
เจ๋งให้ดูเจ๊งแน่
โอเค มาเสร็จแล้ว
ผม
อือหือปูล้วนๆเลย
ปูล้วนๆนะครับคุณผู้ชม
เด็ดดวงมาก
ยำปูม้าเราก็ต้องแบบปูล้วนๆเนาะ
มะนาวก็เป็นกีบ
โอ้ดูซิแม่ค้าสวยขนาดนี้เขาจะจัดจานได้สวยขนาดไหนเอา
โอ้โห
ต้องใส่ทีละตัวนะแม่ค้า จะได้สวย
หนังใส่ไว้ด้วยไอที่ตัวหนังเลี้ยงหนังเลี้ยง
นั่นแหละ ใส่ไปเลยไม่ต้องสวยงามอะไรก็ได้ครับผม ดูหน้าพวกเราด้วยหน้าบ้านนอกบ้านนอกอย่างนี้ไม่ต้องเอา
อ่า
เนาะ
สวยงามนะฮะ
ๆผู้ดังแมบตรงนี้
บ้านบ้าน
<laughs>
บ้านบ้านๆลุยๆไปเลย จ้ะ
เทน้ำราด ฟับ
เพชรรอแล้วอะ
กลิ่นลอยมาเลยอ่ะ
เสร็จไปหนึ่งเมนูนะครับผมน้องมิกจัด
เสร็จค่ะป้ายเนาะ
ไป
เด็กเสิร์ฟครับ
เด็กเสิร์ฟครับผม
บ่อยบ่อยลดน้ำหนักช่วงนี้
ต่อไปเป็นเมนู
ยำกุ้งเหรอ
ยำกุ้งข้าวโพดหมูยอทีนี้
โอ้
ใช่แล้วอันนี้เป
โอ้โหน้ำตาล็
นเมนูที่แม่ค้าถนัดมากที่สุด
ใช่แล้ว
ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้านะครับผม ของอะไรไม่รู้นะฮะไม่รู้เราไม่รู้
อืม
เขาไม่ได้จ้างอ่ะ
เราไม่มีสปอนเซอร์
ไม่รู้เราไม่รู้
เขาไม่ได้จ่ายอ่ะ
ยังไม่ได้มีสปอนเซอร์
ใส่ไปเลยนะฮะ
อุ้ยหนังทับมะนาว
มะนาวนี่น้ำมิกหั่น
ฮะไม่ใช่เลย
<laughs> นี่น้ำมิกคั้นนะครับผมน้ำมะนาวก็จะออกสีค้ำๆหน่อยนะคุณผู้
ใช่
ว่า
ชม
มีเศษดำๆอะไรตกลงมาด้วย
ไปคุย
<laughs> ขี้มือไง
ไม่สีดำๆเมื่อกี้แม่ค้าเขาเอาอันนั้นมาตักตรงนี้ไง
อ๋อ ดูไว้ดูไว้โนนดูไว้วันหลังต้องแบบทำเองบ้างไม่ต้องรอยายทำให้กิน จะได้ทำลงช่องตัวเองบ้างนะครับ
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอคนอื่นเขาถอดให้
นี่ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
ผมทำเป็น
คนนี้ด้วยนะ
คนนี้ก็ไม่ทำคลิปลงเลยนะครับคุณผู้ชม ขี้เกียจมากเลยนอนนะฮะ
นอนครับกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนดูท้องไหนท้อง
ตัวเป็นขนหมดแล้ว
โอ้โหท้องแบบ
ถ้าถอดเสื้อนี่คือแบบ มันจะมีอะไรยืดอยู่ <laughs> พุงยืดออกมา
<laughs> เขาเรียกว่าขี้ปุ๋ม
ใช่
คนเนี่ยบอกว่าขี้ปุ๋มนะครับผม
ขี้ปุ๋มยืน
ขี้ปุ๋มปูด
นั่นแหละ
น้ำยำดิเข้มข้นมากเลยนะฮะ ต่อไปก็ใส่กุ้งนะครับผมไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับเรามี 2-3 เมนูเลย2
เยอะแล้ว
3 4 ตัวก็พอแล้วครับ อันแหละ
อากาศบ้านเราทำไมเย็นอย่างนี้
เย็นมาก
ต่อไปก็ใส่ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดนี่
โอ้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 หมดเลย
อร่อย
แม่ค้าวันนี้เท
เทกระจาดเทหม้อเลย
เทหมดเลยอ่ะ
<laughs> โอ้โหเห็นหนมไม่ได้เลยครับแม่ค้าแบบเทหมดใจ
ใช่แล้วเทหมด หมด
ทำหมดปอกหมดใจเลย
ค่ะ ขอจานหน่อยค่ะ
ขอจานหน่อยครับ มาแล้ว มา40 บาทเองคุณผู้ชม
โอ้เรามากิน
ได้เยอะมาก
เรามากินเขาก็ลดให้เราแล้วมั้งพี่เกม
40 บาทได้เยอะมากครับคุณผู้ชม ถ้าไปอยู่ในเมืองหรือว่าที่อื่นนะโห
70
แพงมากเลยนะเนี่ย
50 60 70
นี่ เต็มจานเลย น้ำปลาร้าแบบเด็ดมากอ่ะ
แต่เราไม่บอกยี่ห้อนะ
ไม่บอกยี่ห้อครับ
เฮ้ยไม่นานพี่เกมไม่จะทำน้ำปลาร้าเองละ
แข่ง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับผม
น้องมิกเอาไป
ไปทำปั่นน้ำให้พี่3 แก้ว
ได้เลยค่ะ
น้ำอะไรบ้างนนท์กินน้ำอะไรครับ
มาเลยเลือกเลยข้างหน้าเลยนอนไปเลย
ของพี่เอา
มาเดี๋ยวชายกาแฟคนนี้จะชงให้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่อร่อย
จะกินได้ไหมเนี่ยบอกสิ
เอา
มา
แคนตาลูป
เอาอะไรมีหลายอย่างนะครับผมคุณผู้ชมน้ำแล้วก็มีหลายอย่าง
โอเค เขาเอาน้ำมาเช็ดเสื้อผมเนี่ย
ไอ้นี่ก็กลัวจะ
มีอะไรนนอะไร
แคนตาลูปผมอ่ะ
แคนตาลูปนะครับผม
มันสรุปอันไหน
นี่
นี่นะคะ
ของพี่เอา อะไรนะ
ชาเขียว
เอา
เอาอย่างหวานหวาน
ไม่เอาน้ำ
เอาหวานๆอะอะไรหวานๆรู้ไหมคะ
โกโก้โกโก้
หวานหวานก็นี่เลยเผือกหอมลองไหม
เผือกไม่เอาครับเอาโกโก้ก็ได้
พี่เกมไม่ชอบเผือก
แม่ค้าด่าเราปะเนี่ยพี่เกม
<laughs> ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเผือกอ่ะ
เออ
<laughs> เกี่ยวอะไรกันนะ
ใช่
เอานมสด
<laughs> นมสดโอเค
คั้นจากเต้า
มันโอ้โหคั้นจากข้าวนี่ไม่มีแล้วแม่ค้า
นี่คุณผู้ชม ยำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หืมสวยมาก
โอ้โห
อย่างสวยเลย
โอ้โห สามยำเลยครับผม ไปพร้อมรับประทาน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ยำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมากินด้วยกันนะครับตอนนี้ทะเลหมอกลงแล้วนะครับคุณผู้ชม
<laughs> จะรีบบอก
หนาวครับหนาวหนาวจนแสบจมูกหมดแล้วครับผม
ใช่
<laughs> มาใครอยากกินอันไหนยำหมูยอข้าวโพดนะครับผมยำ
ตอนนี้ อืม
นี่
มะม่วงนะครับผม
อันนี้แก้เผ็ด
ใช่แล้วอันนี้ยำปูม้านะครับ
แต่เกียร์นี้
มาผมยำปูม้าก่อนเลยกินยำปูม้าก่อน
อืม
นะครับทุกคน
แสบมูก โอ้ทะเลบอกแสบมูก
<laughs> หมอกแต่มูดังมากเลยอ่ะ
เขากรอบไปนะครับ
อือหือ
เด็ดเลยเด็ดเลย
อืม อืม
อร่อย
อันนี้อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เหนียวจัดเลย
<laughs> สองมือเลย กันหนึ่งจับบัวหนึ่งจับจ้อน
มีกุ้งด้วยอันเนี้ย
อันนี้เข้มข้นอ่ะ
ใช่
เนี่ย
อืม
อืม
เข้ม
ไม่อร่อย
นี่อร่อยอร่อยที่ตรงนี้
มาครับทุกคน กินยำด้วยกันครับผมวันนี้มี3ยำเลยครับ
อยากกินปูม้า
อันนี้ก็อร่อย
ยังไม่กินอันนี้เลย
ฝากไว้ตรงนี้กัน <laughs> เดี๋ยวค่อยเช็ด <laughs> วางไว้บนโต๊ะก่อน
อืม สตรอเบอรี่มันเข้ากับมะม่วงมากเลยพี่เอ็ม
ข้าวต้ม
ใช่ อืม อืม
แม่ค้าลองชิมฝีมือตัวเองไหม
ไม่เป็นไรค่ะแม่ค้าแซ่บอร่อยอยู่แล้ว
<laughs>
โอ้โหแม่ค้าแซ่บมาก
ไม่ธรรมดา
สุดๆอ่ะ ไม่เผ็ดเลยทุกคน พอดีเลยอ่ะไม่เผ็ดมากไม่กินได้แบบสบายเลยอ่ะ
กินอร่อยเลย
ใช่แล้ว
หืมหอมสตรอเบอรี่
สองมือเลยครับตอนนี้
<laughs> จากจะเอาอันไหนก่อนนะ อืม
อันนี้หิวหิวหรือว่าอยากกินหลายๆอันเพื่อน
กินรสชาติหลายอันพร้อมกัน
หิวครับผม
เอาหมอกหายแล้ว
ทะเลหมอกหมดแล้ว
<laughs>
หน้าหนาวอ่ะ
นี่ผมมีน้ำ แก้เผ็ดครับน้ำสด
แบบ
น้ำจากร้านแม่ค้า
ใช่
อร่อยมากหวานถูกใจ
ใช่
นี่
ถูกใจ
เข็นผลไม้ผลไม้
อันนี้กุ้งสดครับ
นี่
อืม
เป็นไงครับผมยำมะม่วง
อร่อยเหมือนกัน แต่ผมว่าอันนี้อร่อยสุด
มือหยิบเลย <laughs> มะม่วงก็อร่อย
อืม
มันลื่นมันลื่น
อร่อยจะหลุดปากหลุดคอเลย
<laughs>
แซ่บเด้อเนี่ย
เราจะไม่ใช้ช้อนแล้วนะครับผมใช้มือแล้วตอนนี้
อืมแซ่บแซ่บ
อืมลมหนาวเริ่มพัดมาแล้ว วิววิววะเนี่ย
ยิ่งเย็นยิ่งหนาวทุกคนบ้านเราอ่ะ
มือเลยล่ะ
4 โมงเย็นนี่หนาวแล้ว แล้วก็เริ่มมืดแล้วด้วย
อืม
เผ็ดอยู่นะไอ้ อืม รู้สึกว่าอันนี้เข้มข้นมาก
อันนั้นเข้มสุด
นี่กุ้งสดครับผม อืม อืม
ดูพี่เกมรีบกินมากเลย
คนใครน่ะคนนนท์ว่า
โอ้โหเต็มขาเลย
อืม
แซ่บ คัก นี่ คน
อืม อืม
รสน้ำยำ ปลาร้าแบบเด็ด
หอมหอม
จิบน้ำสักนิดนึง
ชื่นใจอ่ะ โอ้ยศอกโดนไหน
ข้าวโพด
เป็นอะไร
มันเหี่ยวอะทุกคน
มะนาวมาเป็นกีบเลย อืม
อันนี้แบบจะหวานนิดนึงอร่อย แต่นั้นเค็มนัว
เผ็ด
แต่อันนี้ชิมกัน
หวาน
อันนี้ก็อร่อยอร่อยเหมือนกันเลยคนละรส
มันเข้มสุดละ
นัวน้ำปลาร้าอันนั้นนะ
ไอ น้ำปั่นขึ้นหัว
ดูดเร็วอ่ะ
ปูม้าสดสด
สตรอเบอรี่อร่อย
สองมือเลยอ่ะ
อื้อหือ
ไม่รู้จะเอาไหนก่อนนะ ไม่เกม
อืม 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 สุดยอด ปูม้าสดมากหวาน
เนื้อไม่เละด้วย
ตักเร็วๆครับผม
กินนี้ไปอันนี้มาเผ็ดแล้วเนี่ย
โอ้โห ตักช้ามาเลยไม่ทันใจวัยรุ่น
อื้อหืออื้อหือ
อืม
วัยรุ่นยุคใหม่ไฟแรง นี่
ข้าวโพดหวานเนี่ย
ใช่ ผมถึงกินแต่ข้าวโพดไง
น้ำปั่นขึ้นหัว
อืม
น้ำปั่นขึ้นหัว โอ้ย
มะม่วงนี่ต้องกินแบบหน้าร้อนๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้มันหนาวแล้วยังไม่ค่อยอยากกินเนาะเปรี้ยวๆเนี่ย
แต่ผมชอบนะ
อ๋อ
กินแบบนี้มันแบบมันจี๊ดดิ
อืม ไม่หมด
ตายพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่เก็บ
ห้องโรงเรียนไม่มีน้ำเหรอ
ไม่ต้องไปแล้ว ไม่ต้องไป
โรงเรียนไม่มีห้องน้ำเหรอ
ไม่ต้องไปแล้ว
นี่คือพี่ที่ดีนะ
เรียนไปปวดหัว
อืม
เอาเมียดีกว่า
เฮ้ย
หาเมียรวยๆเลี้ยง ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
รีบไปไหนอ่ะ อืม โอ้อร่อยไหมอร่อยกัดปากตัวเองอ่ะ
อืม
ยำหมูยอเด็ดมากเลย น้ำยำข้นดิ
ซีดมาก
นี่คุณผู้ชม
ต้องแบบนี้ นี่
อืม
มันยังไม่เปรี้ยวเลยนะ
แซ่บๆไง
อืม
โอ้โห สว่างเลยอะ
สดสด
หือ มะนาวจี๊ดมาก
หืม
ปิดท้ายด้วยน้ำปั่น น้ำโกโก้แบบชื่นใจ สุดยอดครับผม
กุ้งครับ
วันนี้นะครับ ก็ชวนทุกคนนะครับ มากินยำด้วยกันวันนี้ก็ยำ3อย่างเลยนะครับ เป็นไง เด็ดไหม
เด็ด
แม่ค้าทำเด็ดมากนะครับผม
แล้วก็เผ็ด
เผ็ดด้วยใช่ไหม
สตรอเบอรี่อร่อยมาก
เหงื่อเต็มหน้าเลยพี่เกม
ฮะ อืม
นี่คนชอบเปรี้ยวนะครับผมเดี๋ยวค่อยกินกันต่อนะ ตอนนี้ก็เผ็ดมากนะครับผมก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับผมและน้องๆในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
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 กินต่อครับผม
โหกินน้ำก่อนได้ไหม
เผ็ด